หัวอกแม่ แอร์ ภัณฑิลา เห็นลูกร้องไห้แล้วน้ำตาจะไหล แอร์ ภัณฑิลา พา น้องทิล่า ไปหาคุณหมอหัวอกแม่เห็นลูกร้องไห้แล้วน้ำตาจะไหล มีโมเมนต์น่ารักมาให้แฟนๆได้เอ็นดูอีกแล้วสำหรับน้องทิล่า ลูกสาวของพิธีกรและนักแสดงสาว แอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่น ที่เผลอแป๊บเดียวก็อายุขวบกว่าๆแล้ว ล่าสุด วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอร์ ภัณฑิลา ก็ได้อัปเดตภาพที่พาน้องทิล่าไปหาคุณหมอลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า ลูกร้องไห้ส่วนแม่ น้ำตาจะไหลหาหมอฟันครั้งแรกต่อด้วยฉีดวัคซีนและเจาะเลือดเข้มแข็งและแข็งแรงที่สุดก็ตอนมีลูกนี่แหละ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบันนี่ตีล่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบาร์บีตีล่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนึ่งขวบสองเดือนสิบสามวันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบันนี่งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆที่ผ่านมาเห็นต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์เอ็นดูกันอย่างคับคั่ง เช่นอ้วงอ้วงของป้าเก่งที่สุดแดดคุมแม่กล้ามแขนขึ้นแน่ๆเลยค่ะแม่เก่งมากๆๆงือเอ็นดูวอมันเขี้ยวน้องทิล่าเก่งที่สุดเลยโถเจาะเลือดด้วยร้องเสียงหลงเลย และอื่นๆ แอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่นเกิดวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์และปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการออกแบบเพื่อการแสดงได้รับเกียรตินิยมอันดับสอง ด้านชีวิตในวงการบันเทิงแอร์ ภัณฑิลาแจ้งเกิดและมีชื่อเสียงจากรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้ก ซึ่งเธอเป็นหนึ่งในพิธีกรรุ่นที่มาแจกความสดใสทางหน้าจอทีวีทุกเช้าวันหยุด หลังจากนั้นเธอก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็ม มีผลงานต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรละคร ภาพยนตร์โดยเฉพาะสายงานพิธีกรเรียกว่าเป็นงานถนัดของเธอ แถมยังครบเครื่องทั้งสวยทั้งฮา ปัจจุบันเธอเป็นพิธีกรรายการเฮอเดย์และฮัลโหลซุปตา ด้านชีวิตส่วนตัว แอร์ ภัณฑิลาเป็นหนึ่งในดาราสาวที่พักหลังหันมาเอาดีด้านเซ็กซี่เป็นสาวสายแซ่บมากยิ่งขึ้น แม้ว่าจะเจ้าตัวยังไม่เปิดเผยเรื่องหัวใจ แต่เพื่อนรักอย่างดิวอริสราก็แอบแซวไม่หยุดนอกจากงานในวงการแล้ว สาวแอร์ยังเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นร้านลูกโป่งรับจัดช่อดอกไม้ขายชุดว่ายน้ำและร้านทำเล็บทั้งสวยทั้งขยันจริงๆ ภัณฑิลาจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์จนถึงระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่สอง ต่อมาได้ย้ายมาสำเร็จระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกที่โรงเรียนแอดเวนติสเอกมัยสายวิทย์คณิตและระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการออกแบบเพื่อการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้รับเกียรตินิยมอันดับสองด้านชีวิตส่วนตัวเธอสมรสกับรัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์และมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน เป็นบุตรสาวชื่อน้องทิล่าเด็กหญิงภัทิลามั่นคง